กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุโขสุคนนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ พอๆกับเฮายามสวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮายามสวยๆพี่น้องเอ้ย มีแขกมาเยี่ยมมายามบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
โธ่ ดาราลาวพี่น้องเอ้ย
เขาว่าไปตรงนั้นนี่ว่าอีกแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดาราลาวพี่น้องเอ้ย เอาก็ได้ยินกันจะว่าโอ้กิน
ดาราลาวดาวลูกแล้วนี่
ก็เลยว่าพี่น้องเอ้ย
ไปเลยแม่ลูก
หากันกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หากันกินข้าวแล้วพากันมากินข้าวเที่ยงอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง
อุ้มไป
กินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อนกันนะ
แม่ <laughs> เบิ่งเด้อแต่บื้นน่ะมันสิ
อืม แม่น้องแก้มบุ๋มชะนีป่ามาชะนีป่านเห็ดหยังน้อ บ่าวบ่นอสร้างแต่งหน้าอ้ายนี่
<laughs>
บ่าวต่ายสิจัดการเองพี่น้องเอ้ยคิ้วมันบ่ดำแฮงก็สิเอาหมอเลยพี่น้องเอ้ยใจ
ไป
<laughs> เอาหมอดู
หมอได้เป็นบ่
มันก็สิแบบเดียวกับอันอันผู้บ่าวผู้บ่าวตาพังไปลิ้นกับผู้สาวแล้ว
อืม
ขอหอมแก้มแน่ว่าเอาเอาอัน หมอหนึ่งไปซุบใส่กับอันหาอย่างนี้นี่ให้ผู้บ่าวดม <laughs> อันนี้ก็สิคือกันอีกแล้วอันนี้ก็ได้ กินข้าวแล้วพี่อุ้ยเพิ่นก็ล้างจานล้างหยังพี่น้องเอ้ย ล้างจานไว้ แม่น้องเดือนมากินนำพี่น้อง ผักเฮาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยแบะกินหมดแหละ เก็บให้ชะนีเอาเมื่อแม่แม่นกินกับตำบักหุ่งกินกับ มาม่าลวกมาม่านำพี่น้องเอ้ย ถ้ายอดมันป่งขึ้นใหม่พุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้กะ ผักก็ กำลังงามๆเพราะว่าอันนั้นกินแหละ ผักกาดก็กำลังเขียวพี่น้อง น้องสันติกับน้องบิวหากันมาหลายๆแบะ
โอ้หมอน้องบิว
แบะมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
นอนบ่เนาะ
ข้าวกำลังเขียวๆ ทีนี้ป่าน้องนัดนะครับแม่น้องแก้มบุ๋ม พากันมาส่งพอน้องบิวแล้วก็พอดีมา เยี่ยมยามเลยพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สะพานบนอะไรอุ้ยน้
พอดีอืมเพิ่นก็มีมาเป็นสะพานบุญให้พี่อุ้ยนำ
มาแต่ไสมันน่ะ
บรรยากาศตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วแดดก็กำลังออกเมื่อเช้านี้คือฝนช่วงฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ท้องไร่ท้องนาเฮาก็เขียวขจีพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย บ่ร้อนบ่หนาว ลมพัดมาหอมกลิ่นข้าวพี่น้องเอ้ย
ไปให้แม่
เชียงหน้าพนังบิวพนังบิวเพิ่นมานาเพิ่นมาอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไก่ก้าหน้าหุ่งกับ พี่น้อง เราไปเรามาแล้วมื้อนี้
เออ
ปากันนั่งเว้าลิ้นเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ยโอ้ปอโต้ทำแม่
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็จะไปกินหมกม่วงอีก
สบายดีไปลุง
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
อืมกินหมกม่วงได้พี่น้องเอ้ยหมดเลย
อืมเนี่ยไม่เชื่อนี่ตอนลาบ้านป่า
เป็นบักใหญ่บักใหญ่
น้องลิ้นปลาไหลแบะเลยเอาหมักม่วงมาสู่กินพี่น้องหน่วยบากใหญ่ มันกับบ้านเฮามันจะซ้ำนี่แหละ
นั่น
ทางหน้ากล้องก็กินหมกม่วงแต่ทางหลังกล้องจะกินหยังหยามบวบๆอยู่
ทางร้านกองกินหมักแตง กินหมักแตงอ่ะคนใหญ่
มันบดแซ่บม่วงอะไรมันคิดมัน
อืม
เฮ้ยตัวยังมาไต่เต็งแน่
บดขาด
มันเป็นอะไรยาย
จะได้จะได้พ่อแม่พี่น้องเพนจะว่าโอ้แม่น้องเกมบุ้มคือยังบ่ได้เอาเข้าปากคือเชียงบวบๆอยู่ว่ะ
มันดูแลพี่น้อง
เชียงบวบๆนี่คือทางหลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ว่ารายใหญ่ค่ะ อันนี้หน่วยใหญ่ที่สุดแมันบอก เอากินให้ปลาลุงเบิ่งเลย ในเพื่อนเฮาซ้ำนี่เลย
อืม น้องบิวพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ได้เนาะแต่ว่ามักม่วงกระเทนบอก
สบายดีป่ะลุง มองกุ้งมองอย่างนั้นมองอันเดียวกัน
อืม
กุ้ง เนาะ มองกระเซ็นกันนี่ต้นใส่
มันมัน
แต่มันทำบ่โต
ว่ามันเป็นแค่
กินกับเกลือเลยพี่น้องเอ้ย
มองกระเทน
อืม ว้าวเด้อสนีป่าเฮ็ดนี่ ของฝากของต้อนก็มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
มันบ่แซ่บ เอามะม่วงมะม่วงกระโท
อันนี้ ของพี่อุ้ย
มะม่วงกระโท
เพิ่นมาฝากพี่อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นมาฝาก เฮากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนมพร้อม
ก็ได้ก็เป็นเนื้อ
สารนี่คือสารเฮาพี่น้องอันนี้ อันนี้ของฝากของต้อนเพิ่น
ม่วงกระจอกก็มี
อันนี้ แล้วก็มีหมักแตงนำพร้อมพี่น้องเอ้ย แตงตัวนี้เพิ่นนำมาฝากเฮา แล้วก็ตัวนี้มาฝากมัน พี่อุ้ย <coughs> ของฝากของต้อนก็เอามา เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย บักกะหลาย จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเพิ่น มันๆเฮงๆเพิ่นได้หลายๆเนาะพี่อุ้ย
ไปยังเนี่ย
มาหาจับเป็นอะไร
เพิ่นเอามาให้ก็
อันนั้นบักกะแซวกะแซ่บ
โอ้โหเด้
ค่อยๆเที่ยวไป
ไก่ครับ ไก่ก็มาหากินบ่งกินอันนั้นนำผักนำหยังพี่น้องเอ้ย
สองกก ปะได มันเป็นเอาปะได มันก็แซว คม
อืม
เร็วนะ
เอาเมื่อเด้องอกมันในเฮือนค่ะสองงอกสามงอก
อืม
มาหายายยังกะแซ่บพี่น้องมองได้หน่อยก็ญาติกันกิน
อืม รับตาอีก
แม่นอยู่พุ่นบ่ค่อยได้กินเลย แม่น้องนี่
อยู่เฮือนน่ะก็หน่วยใหญ่เติบไปได้มะม่วงเริ่มใหญ่เนาะ
ไม่ใช่
อยู่เฮือนน่ะ
มองลอง
กุกใหญ่
มัก
ใหญ่ได้ไหนใหญ่ทำไหน
มัก มักลำไยกับบ่เป็นปีนี้จะได้กิน
หมากมันเริ่มใหญ่แล้ว
โอ้ยปีนี้นะพ้นสิบดีนะคะ
บ่เป็นบ่เป็นแต่กกน้อย เป็นแต่กกอันหมากน้อยหมากกกหมากใหญ่บ่เป็น
ไม่ดกติดมันมันจะบ่ดีบ่ยาย
กกหมอน้อยหันดอกหันดกดกมันเป็น
อืม อืม
เป็นดอกดก ได้กินอยู่ดอกกกน้อยก็เป็น
บักท่านจะเบิดแล้วนะอุ้ย
ที่มันแคบ แคบๆนะ
ตัวน้อยก็แซ่บคือกันในบ่อนกกม่วงบ่ตาย
หล่นบ่ล่ะ อืม
ก็คือมาคนอ้วนนะ
เออกกอันโต้นบ่อนหลังคาเฮาแหละ
แซ่บ กบสวับ
หลังคาเฮามันอันนั้น บัดมากระโดกเป็นสิให้บ่ตายเอามาปลูกไว้อยู่บ้าน
อะไรหมัก
อันนี้กกมัน
อืม
มากระดูกบ่
อันนั้นนั้นอือมากระโดกมันเป็นผักเลยเฮาไปกินกับ
มันไซส์มากระโดด กระโดดหน้า
ลาปลา
ก็โดนน้ำบางบางบางบ่อนเพิ่นเอิ้น
เขาห้องคนละอย่างกันนะแล้วห้อง
ผักกระผักกระโดกผักกระโดนดินจะเฮาเอิ้นผักกระโดนดินมันสิอยู่ในขี้ดิน
เอาเอ้ยมากระโดดหน้าบ่
กกต่ำๆ
บางคนก็เอิ้นผักกระโดนน้ำบางคนก็เอิ้นผักกระโดก
โอ้กกต่ำๆค่ะมันเป็นหมากมันหล่นกระดังใด
อืม
ดังแล้ว
เสียงดังปุ๊เลย
อืมดังมันเวลามันหลุดออกจากกกมันก็ปุ๊
อย่าคือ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 มันหล่นลงมาแต่สูงนี่
มันหล่นลงมาจากกกมันนี่กกมันกระโดนมัน
โอ้ว่าวเลยติดต้นนี้หน่อยนะ
อืม สังเกตเฮาเฮาก็เคยได้ยินเฮาก็สังเกต
เออมันติดอยู่ในขี้ดินนี่แหละ
เอาคือหล่นแห้ง
มาคือกัน
มันเป็นหมากจักยังว่าทุกคนกันยังเงิน
แท้สัน โอ
มันเป็นหมาก้กองอยู่ในขี้ดินนี่หมากมัน
อืม
มันมันหล่นเลย
มันหล่นมันก็ดอนออกแต่กกแต่เหงามันอีก
เมื่อไร
ปุ๊ออกจากเทิงพู้ดีดออกเลยจะคือจะคือหยังนี่
พอว่าอ้าวมันกระโดนอยู่ในขี้ดินมันคือหล่น
ใช้กกมันน่ะเบิ่งดูใช้กกมันน่ะ
โอ้ยผักกระโดน
กกเตตี้
เตี้ยๆคืองอกมันนี่
นี่
อืมมันอยู่ในน้อยต่ำๆมันอยู่
อันนี้อ่ะ
นี่คืองอกผักกระโดนนี่แหละ
ในขี้ดิน เจ้าเอิ้นพักกระโดนดิน มันบ่ชุงจักเถื่อ
อืม
จักปีจักปีก็มีแต่ซ้ำเก่าในเพียงหน้าแข้ง <laughs> ต้นมัน
กินกับป่นกับลาบปลา
มันเป็นแข่ง เออ
แต่ว่าในหล่นผุ
อืมหล่นน่ะเสียงดังปุเลยได้มันดีดออกอยู่นอกพู้
มันก็เป็นหมากดอกพัก
เขียวเขียวบ่ได้ทุ่งเด้อ
อืม ทางไรอะไร
อันนั้นผักกระโดกอันนะ ผักกระโดนน่ะมันสิต่ำๆดอกผักกระโดนน่ะเนาะอุ้ย
พวกดินดินมันอยู่น้ำโคกเนาะ
แม่นน่ะ
งามแห้ง
อืมแม่น้องก็บูมง่วงนอนแฮงว่ะ <laughs> ชะนีป่าก็ให้มูนตักในชะนีป่า
หมดละหนาเพิ่นก็เริ่มมันเขาผาได้หนาเพิ่นน่ะพอเพิ่นหิวนอนนั่นแหละ
ลำ แม่น กับเลือดลมบ่ค่อยดี
อืม
มันมือเดียว
กินหมักม่วงพี่น้องเอ้ย
อ๋อหลายมื้อแล้วที่นอนมานี่เนาะมันหลายเดือน
เราอันบ่แล้วแล้วก็เบิ่งคนเจ็บคนโศก
เอาลิงเอาขี้ มื้อนั้นก็สิบเอ็ดโมงสิบโมง อ๋อน้องลิงเห็ดแล้วนี่ก็ช่างเห็ดปักม่วงเบิดไปเอาขี้งัวมาให้บ่ ตายแล้ว
เราบ่ได้ไข่หน้าผุนละโซ
บ่บ่
เออ
มันเป็นนักมันแหง เดี๋ยวนี้เราแห่งบ่กินฮอดข้าว
บรรยากาศทำสวยๆพี่น้องเอ้ย
กินข้าวหาหกหกมื้อก็บ่มี หาของมือเลย
<coughs>
มันบ่มีแห้งนะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อตรุษจีนพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมค่ะกินอันนั้นจมโตนะ
นี่นี่มานี่ชูชูชูมาหลายๆแท้ๆ
ใช่ใช่ใช่ก็เลย
โอ
ลง
ปักจะปัก้
ป้านทหารมาเลย
จะปัก
แบะมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเอามาย่างเลยน้องลิ้น
ให้มันเข้ามาซะก่อน
อ๋อฟันมือตัวเองซะด้วย น้องลิ้น
โอ้เบิ่งดูมันขึ้นกกเขียว
ให้ได้มา
อืมข้าวนาครับพี่น้องเอ้ยเขียวๆงาม งามแฮงพี่น้องเอ้ยข้าวก็เขียวกรุบ หน้าน้องเฮาก็ ข้าวก็งามพี่น้องเอ้ย หน้าตอนนี้คือบริขารน้ำพี่น้องข้าวมันก็เลย ลำต้นก็เลยเขียวงามแฮง นี่พี่น้อง ข้าวเขียวกรุบๆ อืมพี่น้องเอ้ย
แต่พักมันเนี่ยเป็นคนปากบ้านบิว
เออ
มาแดนเสีย
โอ้
เป็นวิชาการเนาะไงวะ
เอาเอาเอาข่าวว่าเข่าบ่มึง
โอ้ มานั่งจุ่มกันพี่น้องเอ้ยเว้ากัน
ของสาว
บ่แล้วไอ้พันก็ได้นะใส่กุปาก
เฮ้อได้ผ้าใหญ่มากเฮ้อ
สบายดีพี่น้อง
อืม
พันยังวะ
เอา เอาของฝากมา
เอาผ้าผ้าใหญ่มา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 พี่มาพี่มาพี่คอยสิซีข้างหน้าลองเบิ่งมาพี่มานอนลง
มาโชว์ยายพี่น้องเอ้ย
สิ่งจะว่าออกมาอยู่
อืม
โอ้ยย่านเนี่ยน้องนี่
อาทำนี่แม่ลงโอ้
ไปตาเหยือง น้องลิงนอนลง
อืม
เออมาสิ
สุดยอดเลย
เอาหน้าแข้งนะมา
เอามองนี่
เอามองกระดูกรถน่ะ
อืม
น้ำบ่อาบ
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพระควรเนาะสิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้มองไว้
พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
เอาดึงดูหาดึงลอง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
โอ้